วันนี้เดินทางซ่อมอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ริมอ่างเก็บน้ำก่อนถึงยโสธรบรรยากาศก็ใช้ได้ ลองกันดูครับ ว่าจะเป็นยังไง มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือ เส้นหมี่ขาว เนื้อรวม หน้าตาน่าทานครับ รสชาติใช้ได้เลยครับ หมดจดแซ่บมาก กินเสร็จลืมบอกไปนะครับ ร้านนี้ก็อยู่ก่อนถึงทางเข้ายโสธรนะครับ ก่อนถึงด่านชั่งน้ำหนัก อยู่ซ้ายมือนะครับ อร่อยมาก อยู่ติดอ่างเก็บน้ำเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย ใกล้ถึงอำเภอป่าติ้วแล้วครับ ปลายทางบ้านศรีฐานอำเภอป่าติ้ว ถึงแล้วครับ บ้านศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร โจทย์วันนี้มี 2 เครื่องหน้าเมตร80กับเมตร30นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดหัวพิมพ์เก่าจากตัวเมตร30เพราะว่าจะเอาไปใส่ตัวเมตร80เพราะว่าหัวพิมพ์ตัวเมตร80น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวถอดหัวพิมพ์ก่อนทำการถอดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหัวพิมพ์ตัวเมตร30เปลี่ยนหัวใหม่เข้าไป ทดสอบงานโอเคครับ ผ่านตัวเมตร30เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลุยตัวเมตร80ต่อ สีสดคมชัดตัวเมตร80หัวพิมพ์ไม่พ่นนะครับ น่าจะเสียแล้ว เดี๋ยวจะเอาหัวพิมพ์จากตัวเมตร30เข้ามาใส่ แล้วก็ทำการเทสสีนะครับ โอเค ผ่านใช้ได้ครับ ส่งงานแล้วนะครับ 2 เครื่องเมตร30กับเมตร80นะครับ เรียบร้อยครับ ส่งงานอำเภอป่าติ้วครับ